รีวิวคันนี้ครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ CODE C E สองสองศูนย์ เครื่อง M ตองหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถที่ได้มา ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า มันมีการทำสีรอบคันไปให้นะครับ ก็คือว่าตอนแรกที่มาเนี่ยสีเขาไม่สวยนะครับ สีเขาจะแบบด้านๆสักๆนะครับ ก็เลย จัดการทำสีใหม่รอบคันนะครับ โดยอู่พี่เติ้ลนะ แต่ว่าการทำสีของผมเนี่ยไม่ได้เป็นการสาดสีทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการรื้อการแกะพ่นนะครับ แล้วก็ มันจะสวยกว่า แล้วก็ มันจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนกิ๊บพวกกิ๊บพวก กิ๊บคิ้วกิ๊บกาบที่มันแตกมันหักเนี้ยเราเปลี่ยนให้หมดนะครับอ่ะมาดูภาพภาพรวมภายนอกนะครับ ภาพรวมภายนอกก็ ไม่มีอะไรให้ติครับ เพราะว่าสีมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มันเพิ่งทำสีมาใหม่นะครับ ตัวนี้สีก็ยังมีรับประกันอยู่หนึ่งปีนะครับ ก็เก็บสีใหม่รอบคันนะครับ ล้อทำสีใหม่นะครับ ยางสภาพใช้ได้นะครับ สภาพใช้ได้ สภาพใช้ได้ ยางดันลอปนะครับ คิ้วเขาสวยนะครับ เห็นไหม คิ้วสวย กระจกกระจกสวย นะครับ เห็นไหม มันก็จะสวยนะครับ คันนี้เป็น รถออเดอร์ไทยครับ แต่เป็นประกอบนอกนะครับ กระจก SIGLA รอบคัน แล้วก็มีเพจสองตัว นะครับ มาดูภายนอกกัน อ่า เห็นไหม คันนี้ body สวยนะ คันนี้ body สวยนะครับ ข้างหลังหลังโครงหลังคาเก็บให้หมดแล้วนะครับ ก็ น่าใช้นะครับ ขับดีด้วยนะครับ ขับดีด้วย นี่ท้ายรถนะครับ ท้ายรถ ทำสปาทำอะไรให้หมดแล้วนะครับ นี่ นะครับ ทำสปา ดูท้ายรถกัน นี่เห็นไหมไม่ผุนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ท่อก็มีบางช่วงที่เดินให้ใหม่นะครับ ก็จะไม่มีท่อผุนะครับ เนี่ย สีเสือพวกนี้แกะพ่นหมดนะครับ สภาพดีนะครับ กระจกเขียวเนี่ย ข้อดีของมันคือมันสวยกว่า แล้วก็ข้อดีข้อเนื้อคือว่ามันตัดแสงตัดความร้อนได้นิดนึงนะครับ นี่คือภาพรวมด้านนอกนะครับ ไปดูห้องเครื่องกัน นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าเป็นตัวนอกนะครับ มีเพจตัวนี้แล้วก็เพจตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปัดหิมะ นะครับ คานเคินทุกอย่างเนี่ยเดิมนะครับ ไม่ได้มีการชนหนักนะครับ แล้วก็ตัวถังไม่ได้ผุ แบตผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้ว เพราะว่าลูกเก่าเนี่ยเริ่ม สตาร์ทงองแงแล้วนะครับ ห้องเครื่องก็ ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ คันนี้ถ้าจะเอาให้แบบ นิ่งเลยนะครับ ก็ผมแนะนำว่าถ่ายของเหลวใหม่นะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย แต่ว่าน้ำมันเบรกเนี่ยผมทำให้แล้วนะครับ น้ำมันเบรก เปลี่ยนน้ำมันเบรกถ่ายน้ำมันเบรกแล้วก็เปลี่ยนลูกยางให้ใหม่หมดแล้วนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นี่เห็นไหม ไม่มีสนิมเลยนะครับก้านสวยนะครับก็น้ำมันเครื่องดำหน่อยนึงนะครับ แล้วก็น้ำก็กระป๋องใสๆอย่างนี้เลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่เคยแก๊สนะครับ ไปดูภายในกัน ภายในคันนี้ก็ อยู่ในสภาพที่ ใช้ได้นะครับสวยแหละ สวยนะครับเบาะเขาหุ้มมาใหม่นะครับเบาะหุ้มมาใหม่แล้วเบาะกับแผงเนี่ยน่าจะหุ้มมาใหม่นะครับ ผมก็เอามาทำความทำความสะอาดแล้วก็ฟอกแต่ว่าพวกลายมงลายไม้อะไรเงี้ยผมว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแผงคอนโซลอะไรเงี้ยสีเสือยังได้อยู่นะครับไม่ได้แตกก็จะมีตำหนินิดหน่อยตรงนี้ที่ที่เป็นกันทุกคันแต่มันไม่ได้ขาดนะ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราไปไปซ่อมพ่นสีหรือเปลี่ยนอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่สวยนะครับ ก็เลยว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหลัง นะครับด้านหลัง ก็ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับแห้งๆ เรียบร้อยดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันดู ไปลองขับนะครับคันนี้แอร์เย็น ไฟเฟยทุกอย่างใช้ได้นะครับ แล้วก็วิทยุใช้ได้กระจกไฟฟ้าผมไล่ทำให้หมดแล้ว นะครับขึ้นลงได้ ทั้งสี่บานนะครับ เบาะไฟฟ้า ปรับได้ ทั้งสองตัวนะครับกระจกมองข้างปรับได้ นะครับเก็บให้หมดแล้วนะครับเก็บหมดแล้ว ไฟเก๋งปิดนะครับ บังแดดก็สภาพใช้ได้ครับตัวนี้มันจะเป็นทุกคันนะพอใช้ไปแล้วมันจะแตกนะครับแต่ว่า ผมก็เลยปิดเอาไว้ให้มันบังแดดได้มันไม่งั้นมันก็จะอ้าๆอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะไปลองกัน ก็คือกลางคืนเนี่ย ขับแทบไม่ไหวนะครับแอร์เย็นมาก กลางวัน ถ้าแดดจัดๆก็โอเคหน่อยแต่ถ้าเจอแบบตอนเย็นๆเนี่ยโหหนาวมาก ข้อดีของแอร์รุ่นนี้นะครับ มันเย็นจริงถ้ามันสมบูรณ์ นะครับเครื่อง ช่วงล่าง ผมถือว่า เรียบร้อยดีนะไม่ได้มีเสียงเคไม่ได้มีเสียงกึ่งกลางนะครับไม่ได้มีเสียง หลวมๆนะครับก็ ส่วนตัวผมผมแนะนำอย่างนี้ คือรถอย่างเงี้ยเราซื้อไปเป็นรถใช้สำรองเนาะ ไม่ได้ใช้หลักหรือว่าทำความเร็วมากเอาเป็นรถ ขับเล่น ขับใช้ได้ต่างจังหวัด ขับในระยะทางที่มันไม่ไกลมากนะครับ ก็เอาไปลองขับดูก่อน ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่ารถเก่าเนี่ย เมื่อไหร่ที่จะเริ่มทำเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้ายกช่วงล่างเนี่ย ก็ไล่เก็บกันเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะจะเอาให้ปิ๊งนะ จะเอาให้แน่นเลยเนี่ย ก็ลูกมงลูกมา โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อีกหลายหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าขับแล้วเรารู้สึกว่าเราโอเค ไม่มีเสียง ไม่หลวม ไม่อะไรนะครับ เราค่อยทำพร้อมๆกัน หรือทำในจุดสำคัญก่อนนะครับ ส่วนคันนี้ผมลองดูแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน ไม่มีประเด็นที่จะต้องทำนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันใช้งานได้แล้ว นะครับ ใช้งานได้แล้ว ที่เหลือก็ ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย อย่างที่ผม แจ้งไปนะครับ ก็พร้อมใช้งานละ แอร์เย็นนะครับ เพลงเปิดได้ กระจกไฟฟ้าระบบใช้งานได้นะครับ ผมลองขับบนทางด่วนความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม ก็ปกตินะครับ ปกติ คือคันนี้ สิ่งที่ผมผมว่าจุดจุดเด่นของคันนี้คือว่าหนึ่งเราทำสีให้ละเรียบร้อย สองก็คือว่าเราได้ตัวถังบอดี้ดีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ช่วงล่างที่ที่ดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ภายในที่สวยไม่เยินนะครับ ไม่เยิน ไม่เละไม่ได้เป็นภายในที่ถูกรื้อมาหรือว่ารีโซมาหนักๆนะครับ ก็ก็ผมถือว่าคันนี้เป็นรถที่สวยคันหนึ่งนะครับ เป็นรถที่สวยคันหนึ่ง เอาละครับก็สรุปคันนี้นะครับ ราคาที่ผมเสนอขายนะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าเรารวมโอนให้นะต่อภาษีต่อภาษีให้เรียบร้อยนะครับก็คือว่า จ่ายแค่นี้แหละโอนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเลยนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญครับ